สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาเอาตัวนี้มาเล่นครับ นี่ครับ อัปเกรด Large Cameraman แล้วก็ซานต้าอีก ผมจะเอาอัปเกรด Large มาลองเล่นโหมดใน nightmare กัน ทุกคนสังเกตไหมว่าเสียงในเกม Tower Defense หายไปไหน ใช่ครับ ผมปิดเสียงเอาไว้ครับ ผมกลัวว่าจะมีลิขสิทธิ์อะ ผมจึงต้องปิดเสียงเอาไว้แบบเนี้ยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเกมกันนะครับ ไม่รู้ว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่า ท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกได้เลยว่าเขาให้มีลิขสิทธิ์ไหม ผมแค่เห็นในคลิปว่า บางคลิปอะสมัยก่อนในเกม Tower Defense มันมีลิขสิทธิ์อะช่วงนี้มันมีเปล่าลิขสิทธิ์ผมก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองกันครับ แรกผมก็จะวางตัวพัดลมไปก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ บางคลิปผมก็อัดตอนกลางคืนเพราะตอนคืนจะเสียงแบบไม่ดังไม่เหมือนตอนเช้า บางครั้งผมก็จะอัดคลิปตอนเช้านะครับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ นั้นก็วางเซนต้าครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมวางอัปเกรด Large Cameraman ได้แล้วครับ ตอนนี้ก็โหดแล้วครับ ผมจะลบตัวนี้ทิ้งครับ ฮิฮิอ๋ออย่าลืมไป ใครที่จะสนับสนุนผมชื่อนี้ครับ purie1345 นะครับ ใครที่สนับสนุนผม P ด้วยการส่งของชื่อผมเลยครับ purie1345 ครับผม อันนี้สำหรับคนที่จะส่งตัวละครให้ผม purie1345 นะครับ อันนี้ชื่อผม ถ้าเกิดเผื่อมีคนส่งตัวละครนะครับผม แล้วผมขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยในการทำคลิปด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวนี้ต้องใช้ครับ ผมแนะนำตัวนี้มากที่สุดเพราะตัวนี้โหดนะครับ ถึงจะไม่โหดเท่ากับกอดดี้กระต่ายหรือกอดดี้ทีวีแบร์แต่โหดกว่ากอดดี้เก่าที่สุดเลยครับ ตัวนี้โหดกว่ากอดดี้เก่า น่าจะใช่ครับ เพราะผมว่ามันโหดกว่า มันอัปเกรดไม่ได้ยากครับตัวนี้ นะครับผม แล้วมาดูกันว่าจะผ่านโหมดได้ไหมได้หรือเปล่าครับ มาดูกัน โอเคครับผมอัปเกรด Large ตัวหนึ่งเป็นเลเวล4แล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เลเวลที่20แล้วครับ ตอนนี้ก็ง่ายสบายมากครับ ตอนนี้ ท่านผู้ชมครับ ผมอัปเกรด Large Cameraman เลเวลเต็มตัวหนึ่งแล้วครับ ตัวนี้จะมีโล่ป้องกันด้วย ถ้างั้นก็เจ๋งเลยครับ จะวางอัปเกรด Large Cameraman เลเวล 2 อีกตัวหนึ่งครับ เพื่อความโหดครับผม นี่ความโหดมากเลยครับ บอกเลยว่าวงกว้างกว้างมาก เกือบจะเต็มแบบเลยครับตัวนี้ ตอนนี้เลเวล 30 แล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยังไหวอยู่นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้โหดมากที่สุดเลยครับ บอกเลยว่าผมแนะนำตัวนี้มากที่สุด ความโหดระดับมากครับ โอเคครับ เลเวลที่ 40 แล้วครับ ตอนนี้ก็สบายมากครับตอนนี้ บอกเลยว่าตัวนี้โหดมาก ผมวางอัปเกรดไปประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวแล้วครับ ตอนนี้ ผมวางตัวอัปเกรด ผมอัปเกรดห้าตัวไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะวางเพิ่มนะครับ บอกเลยว่าโหดมากตัวนี้ถึงเลเวลที่ ผมว่าเกินแน่นอนถ้าเกิดไปเล่นโหมดที่ไม่มีที่สิ้นสุดอะ บอกเลยว่าตัวนี้โหดมากครับ เล่นในโหมด nightmare ได้ครับผม ผมสงสัยอย่างหนึ่ง ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับ ทำไมตัวกลางถึงกางบาโล่ด้วย ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องกางโล่ด้วย ศัตรูยังไม่ได้โจมตี ดูครับท่านผู้ชม ตัวอื่นไม่ได้โจมตี แต่ตัวกลาง กางก่อนนะ ผมไม่รู้ว่า น่าจะเป็นบั๊กของเกมนะครับท่านผู้ชม วางไปเจ็ดตัวอัปเกรดแบบโหดเลยครับ ขอบคุณที่ดูผมด้วยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ผมแนะนำนะครับ โหดมากเลยนะครับตัวนี้ ขอบคุณนะครับ